ครับ
งานนี้
วันนี้ไม่
อ่า
งานวันนี้ก่อน
ครับผมตื่นเต้นมาก
อ่ะ
แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากคือเขาจัดงานอลังการมากเลยครับผมแล้วก็จริง ๆ สนุกครับผมสนุกที่ได้เห็นทุกคน อ่าเราก็ได้เจอเพื่อนๆในวงการครับผม
เดี๋ยว
ครับผม
วันนี้มาเราร่วมงาน
อ๋อเป็นครั้งแรกครับ ก็ ตกใจมากคนเยอะมากใช่ฮะแล้วก็เจอแบบ ศิลปินหลาย ๆ คนที่แบบ บางทีเราก็ไม่เคยเจอเขาเนาะใช่แล้วก็ดีใจมากๆที่แบบได้เจอเพื่อนใหม่ๆได้เจอแบบเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอนานอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่เชิญพวกเราโฟร์มีนมาครับ
เป็นน้องใหม่อ่ะน้องเพิ่งมาครั้งแรกไปเริ่มแนะนำไหมคะ
ใช่เพิ่งเข้าวงการ
ในฐานะแบบว่าเรามามาหลายครั้ง
แนะนำแนะน
ผมผมก็ยัง
น้องใหม่น้องใหม่แนะนำน้องใหม่
ผมก็ยังใหม่อยู่ ก็เขาเรียกว่าซึมซับบรรยากาศที่มันมันหาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะ
มาถามถึงซีรีส์เราว่า
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับ อี พี เมื่อวานเรามีอะไรจะบอกกับคนดูไหมเพราะว่าจะตายกันทั้งเรื่องแล้ว
ำมันจะตายกันหมดเลยหรือเปล่า
เออมันคือยังไงมันคือยังไงล่ะ
ไหน
อ่ะเป็นไงพูดเราก่อน
ไว้ไว้
อ่า
ครับก็
ตกลงจะรักหรือว่าตกลงจะยังไง
ก็
อยู่ที่เขาว่าจะเลือกใคร
เออ
เขาจะเลือก ของหลวงหรือว่าเสียกร
โอ้ แล้วเราจะเลือกใครวะ
แล้วก็ ก็ต้องรอดูครับ อี พี แปดก็จะรู้กันแล้ว
ไม่งั้นพี่ถามนะ feedback อี พี เมื่อวานเป็นยังไงบ้างหลายคนงงว่าทุกคนมีปมแต่ว่าจะตายกันทั้งเรื่องแล้ว
เออเรื่องมันจะไปยังไงต่อ
เรื่องจะไปยังไงต่อล่ะครับ
ใครสามใครสามารถใครสามารถเล่าได้
บาสบาสเล่าได้
เรื่องจะไปยังไงต่อล่ะ
อ่ะ
อ่าพี่บาสมา
อายมาล่ะ
โอ้โหหลายเดือนเงียบๆไม่เป็นไรหางงอยู่แล้วตอนนี้
อะไรนะครับถามเขาถามว่าอะไรผมไม่ได้ยินเลยครับ
แม่บอกว่า
ตายกันหมดทั้งเรื่องแล้วมันจะไปแบบ
จาก อี พี ที่แล้ว
รบกวนนักข่าวพูดเสียงดังหน่อยครับ
กระแสจาก อี พี เมื่อคืนนะคะเป็นยังไงบ้าง
เออ
จริงๆดีใจเมื่อเราดีใจที่แฟนๆชอบแล้วก็ติดตามแต่ก็ก็ต้องรอติดตามต่อไปว่ามันจะจบยังไงแต่ว่าบอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผม spoil ไปเยอะแล้ว
อ่า
อ๋อโดนไปเยอะแล้วเหรอ
ใช่ใช่
อย่างหลายคนรู้สึกว่าดูแต่ละ อี พี ยังงงๆอยู่เราการจะแนะนำให้ดูรู้ยังไงบ้าง
งงอยู่เหมือนกัน
เอา
ไม่ได้ ไม่ก็ต้องดูซ้ำไง
ไปดูซ้ำใช่ดูซ้
คือแค่เราเราอยากให้ทุกคนดูซ้ำแล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นเพราะว่าแต่ละซีนเนี่ยมันก็จะ hint hint ต่างๆไว้แล้วก็ต้องไปตามดูว่ามันคืออะไร
เพราะสี่สี่นาทีของแต่ละคนมันก็แบบว่า
เท่ากัน
แตกต่างกันไป เอ๊ะ
แม่ไปบ้านไปบ้านอยากพูดอะไร
ไอ้บอสยิ้มอะไร
ไม่งั้นก็อธิบาย
ออกอ่ะ
ำใครใครบอกว่ามีสิทธิของแต่ละคนนะ
ยังไง
เออ
ใครบอกว่ามีสิทธิของแต่ละคนนั้น
อ่า เป็นสี่นาทีของแต่ละคน
ไม่ใครใครบอกใครบอก
ใครบอกว่ามีครับผม
อ้าวมันรวมกันเหรอ
แต่อย่างเมื่อวานนี้มันเป็นแบบว่า อี พี สองเนี้ยเออหลายคนก็เลยบอกว่ามันจะไม่ happy ending หรือเปล่าหรือมันจะยังไง
เอาเป็นว่ามันจะเคลียร์มากถ้าดู อี พี ต่อไปอีกอาทิตย์หนึ่งเดียวรออีกแป๊บหนึ่งใช่อีกอาทิตย์นึงจะได้ดูแล้วผมใช่มันจะเคลียร์เลย
เราโอเค
ครับผม
อยากบอกอะไรไหม
อะไรนะ
อยากบอกอะไรไหม
เราโดนด่ามาหลาย อี พี แล้วมีอะไรจะพูดไหม
เออ
คือ จริงๆหลาย ๆ คนก็ ที่บอกว่าดูไม่รู้เรื่องผมอยากให้ คือมันมันแบบ มันเว้นอาทิตย์นึงมันนานไปไงบางทีคนมันลืม อี พี ที่แล้ว ก็ไปดูได้ในแอปวิวนะฮะใช่สามารถย้อนดูได้ทั้งหมดเลยเพราะว่ามันจะจบแล้วแล้วก็เรื่องราวทุกอย่างจะค่อนข้างจะคลี่คลายจนหลาย ๆ คนน่าจะเข้าใจแล้วแหละ แล้วก็ เออ เรามีเหตุผลทุกทุกตัวละครมีเหตุผลหมดก็อยากจะให้เข้าใจกันด้วยฮะ
แต่ว่าแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือเราโดนเออโดนด่าเยอะมากเลยนะในเว็บเนี่ยเออเข้าไปอ่านบ้างไหมคะ
อ๋อเขาเขาก็แบบเขารักของเขาไง แฟนเขารักของเขาแล้วก็เราก็เข้าใจตัวละครเขาก็ ทำไปเพราะว่าอาจจะเป็น background ชีวิตเขาแบบ เข้าใจผิดอะไรบางอย่างก็เลยทำแบบนั้นไปแต่ว่าจริงๆเขาก็รักกันนั่นแหละ
เค้กก็สวยแล้วเราสวยกว่าเราจะเป็นยังไงบ้าง
นิดนึง คนนี้
เราจะเรามาสองคนเลยอ่ะ
เรา เอออันนึงเราก็ชมไอ อี พี นี้ก็ชม อี พี นี้ อี พี หน้าก็ด่าเราสึกยังไงบ้างกับบอก
ก็ อย่างที่พี่เจพี่เบิ้ลบอกคือตัวละครมันมีมันมีความหมายของการกระทำอยู่แล้วครับใช่ก็ก็อยากให้ ลองคิดดูดีๆว่าเขาทำไปเพราะอะไร
เป็นไงบ้างสงสารนะ พี่สาวสงสาร
ไม่สนเลิศเลิศอยู่แล้วมัน
หรอเหรอ
เรามีก็ได้ดี
ได้ ได้เข้าไปอ่านไหม
อ่านตลอดครับ
เป็นไงบ้าง
เวลาโดนแบบโดนด่าเนี่ย
ก็ ก็ก็ดีครับรู้สึกว่าถ้าเขาด่าเราแสดงว่าเขาอิน
เออเพราะเราทำถึง
เออ
ใช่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 
นอกจากเนื้อเรื่องแบบเข้มข้นแล้ว ซีน love scene มันแบบว่า
อาฉาก เอ็น ซี
เอ็น ซี มันดีมาก
ครับ
คนถามว่ามันต้องจริงจังขนาดนั้นเลยไหม
เออ แต่ละคนเนี่ยมันแบบเจ็บจริงๆอ่ะคุณบาส
อ่ะเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนฉากเอ็น ซี
เออ
คุณบาส
ของเรา
หมายยังไงคะ
ซ้ายฉาก เอ็น ซี
อ๋อจาก เอ็น ซี คือจริงๆคือจริงๆมันมันเป็นไปตามเอ่อความสัมพันธ์ของตัวละครนั้นๆนะมันไม่ได้ถูกใส่มาเกินเลยคือต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของแต่ละตัวมันก็จะเป็นความรักแตกต่างกันไป มันจะออกมาแล้วเป็นซีต้อง
คุณเจต
ครับผม
เล่นจริงเจ็บจริง
ฉากเอ็นซี เล่นจริงเจ็บจริง
เขาถามว่าทำไมต้องจริงจังขนาดนั้น
เออ
เพราะเราไม่ได้มาเล่นๆไงพี่
เออ
พอพอ feedback ออกมาภาพออกมาทำถึงไหมสำหรับเราอ่ะ
ก็ก็ถือว่าเป็นผมว่ามันเป็นงานศิลปะที่สวยงามแล้วกันถือว่าเป็นการแสดงแบบหนึ่งที่เอ่อก็ เราก็ได้ลองการแสดง เอ่อไปไกลกว่าเดิมใช่ครับได้ใช้ เอ่อ skill การแสดงที่เราไม่เคยใช้ได้ใช้อะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบมันมันเป็นการแสดงที่ น่าจะมีโอกาสเนาะที่จะได้สัมผัสอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อย่างตอนแรกเราอาจจะกังวลก่อนที่มันจะฉายพอฉายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็จะมีกังวลบ้างแหละผมว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันก็เราไม่เคยทำแต่ว่าพอมันฉายออกไปแล้วแล้วก็ทุกอย่างมันออกมาสวยงามเราก็รู้สึกว่าเออ
ไบเบิ้ลให้คะแนนเขากี่กี่คะแนนดีคะ
ให้ให้สิบ
เออ
ให้สิบให้สิบเลยเหรอเพราะอะไร
ให้สิบครับผม เพราะว่าการเป็นนักแสดงเขาบอกว่าเขาทุ่มเทมากเลยผมแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากที่ผ่านแบบว่าผ่านจุดๆนั้นไปเขาก็เต็มที่กับมันแล้วก็แบบมัน อ่าเขาบอกว่า there is no hesitation คือแบบไม่มีการลังเลหลังจากที่เขาผ่านจุดนั้นไปครับแล้วมันออกมาดีมากครับผม
มันมัน
ครับ
มันก็ถูกมันก็ถูกเหมือนกัน
เราก็เธอ
ก็จะวนมาอยู่บ้านต้นกล้า คน ก็ดีครับรู้สึกว่าเอาจริงมันก็เป็นเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผมเนี่ยเพราะว่าผมก็ยังเด็กอยู่มากๆอย่างเงี้ยแล้วก็ก็มองว่าโอกาสตรงเนี้ยเราก็ทำให้เต็มที่ที่สุด
อืมยี่สิบ
สิบแปดครับ
เออเป็นไงบ้างเล่นกับพี่ๆเขารู้สึกยังไงบ้าง
สิบแปด ก็ ก็ไม่อะไรนะครับก็ไปถึงทั้งพี่บาสทั้งพี่เจก็เขาก็ มีการดีไซน์ตัวละครของเขามาอะไรเงี้ยแล้วซึ่งมันทำให้เราเห็นภาพพอเราเห็นภาพเราก็จะเชื่อ
กังวลไหมว่าแบบไม่ได้มากอะไรเงี้ยแล้วแบบ
ไม่เลยครับผมรู้สึกว่ามันมันมันเป็นเนื้อเรื่องความสัมพันธ์ตัวละครซึ่งมันเป็นเรื่องที่ make sense มากๆสำหรับตัวละครตัวนั้นครับ
แย่ค่ะ
บ้างก็ซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกับทำให้ผมได้ก้าวข้ามกรอบชีวิตของตัวเอง ได้แบบได้ลองเปิดใจทำอะไรใหม่ๆดู ก็ชื่นชอบมาก
แล้วก็สมมติที่เราได้รับจากตัวละครที่เราเลี้ยงมามันต่างกันมากเลย
ๆใช่ครับต่างกันมากต่างกันมาก ก็คือตัว character ก็คือแบบ work หนักมากๆเพราะว่าผมไม่ค่อยเข้าใจในมุม ใช่มุมของเขา ว่ามันเป็นยังไงเราเลยต้องแบบต้อง work
ค่ะคำสั่งของเราค่อนข้างจะ เราจะมีอะไรจะบอกแฟนๆไหมคะที่เขาแบบเอออาจจะเป็นห่วงอะไรเงี้ย
ก็ก็ จินตนาการกันเอาเองครับ
การเอาเอง
น่ากลัวมาก
เห็นว่าจะมีรอบพิเศษด้วย รอบพิเศษ
ใช่ว่า
อ๋อขายบ้าน
ใช้แบบเสียด้วยของเรา
เป็น อี พี อี พีสุดท้าย
Final อี พี
สุดท้าย
Final อี พี ครับใช่ครับก็
โอเค
ดูพร้อมกันนะผม
ดูพร้อมกันที่สยามภาวลัยครับผม ขายบัตรหมดแล้ว งานแบบหมดแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ อยากจะมาร่วมดู อี พี สุดท้ายด้วยกันกับพวกเราครับผมก็เอ่อรับรองว่า อี พี สุดท้ายสนุกแน่นอนแล้วก็ เคลียร์ทุกความสงสัยแน่นอน ครับ